ครับสวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวชมนะครับแหลมแม่พิมพ์นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ พามาเที่ยวทะเลน้ำใสๆเลยครับช่วงนี้หาดทรายขาวครับ นี่ครับ จุดแหลมแม่พิมพ์นะครับ น้ำทะเลของระยองเราครับ ฝั่งอ่าวไทยนะครับ สวยมากครับน้ำทะเลก็ใสครับช่วงนี้ อันนี้เกาะเล็กๆที่เรามองเห็นเป็นสัญลักษณ์ของแหลมแม่พิมพ์นะครับก็เรียกว่าเกาะไข่ปลาครับ เกาะตรงนี้นะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งช่วงเดือนเมษายนนะครับน้ำจะแห้งจนถึงเกาะเลยนะครับ หนึ่งปีมีหนเดียวนะครับ ที่สามารถเดินเข้าข้ามไปเกาะได้ครับ แต่วันเวลาต้องเช็คดูอีกทีนะครับว่าวันไหนในช่วงเดือนเมษายนนะครับ นี่ครับมาเที่ยวกันได้นะครับ แหลมแม่พิมพ์ครับ นี่ครับบรรยากาศสวยครับ รูปปั้นนางยักษ์ก็ตะมุตะมิดีครับ สวยงามครับ มาเที่ยวชมได้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ ชายหาดแหลมแม่พิมพ์ครับ อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ จุดตรงนี้เป็นจุดที่สวยมากครับน้ำทะเลใสมากครับ มาเที่ยวชมกันได้นะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับฝั่งนี้ ฝั่งที่นักท่องเที่ยวเขาเล่นน้ำกันนะครับ น้ำทะเลใสมากครับช่วงนี้ มาเที่ยวชมกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำทะเลว่าใสแค่ไหนนะครับ อืมใสจริงๆครับอืมเนี่ยครับ ใสมากใสมาก อืม คืนนี้แรงครับลูกนี้แรง ตรงจุดนี้นะครับ สัญลักษณ์ของแหลมแม่พิมพ์นะครับตรงเกาะไข่ปลาตรงนี้ครับ เกาะที่เรามองเห็นเล็กๆนะครับเขาเรียกว่าเกาะไข่ปลานะครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของแหลมแม่พิมพ์เลยครับ นี่ครับบรรยากาศ สวยงามมากครับ นี่เรือหาปลาของชาวประมงนะครับ ครับเดี๋ยวเราพาลงไปดูน้ำทะเลนะครับว่าใสแค่ไหนครับ น้ำไม่ลึกครับมองเห็นหาดทรายครับ น้ำใสมากครับ นะครับ อืมน้ำน่าเล่นมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเที่ยวก็สามารถดูที่ช่องเราได้ครับ จะพาไปเที่ยวตรงจุดไหน สถานที่ไหนก็ กดติดตามไว้นะครับ จะได้เห็นพร้อมกันครับ ดูช่องเราเหมือนได้ไปเที่ยวกับเราครับ สวยงามครับ